โอเคครับผม สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat นะครับ กับอีเวนต์ของ Metal Slug นะครับด่านสุดท้ายที่มันเพิ่งมาครับ จริงๆก็ไม่เพิ่งมาหรอกมานานแล้วครับ แต่ผมแค่ยังไม่ได้เขียนเฉยๆครับ Metal Slug Strike ครับผม โอเคครับผมเคลียร์ถึงด่านสุดท้ายแล้วเนาะ mission complete ครับผม อ่ะ เซตที่ผมจะใช้ก็ประมาณนี้ครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปวิวัฒนาการเจ้าคอสโมก่อนครับ อ่ะ กินผลทอง ไม่ใช่ผลทองดิ ผลไม้สีเหลือง สามสิบ แล้วก็ผล epic สิบ ครับผม กินค่อนข้างเยอะนะเนี่ย มาวิวัฒนาการดูสิ บึ้ม โอเคครับ และสีสันโคตรแจ่มแมวเลยครับผม อ่ะ Ultimate Galaxy Cosmo ครับผม เจ้านี่ก็ เอ้ยหยุดเวลาได้ด้วย ของจริง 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 น่าสนใจครับ อ่า talent โอ้ตบยักษ์ อ่า มีลายคำสาปด้วยแฮะ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับเจ้าตัวนี้ ไป เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เซตนี้แล้วครับ เอาซุ่มยิงไปดีไหม ไม่เอาไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ แต่เอาแม็กไปก็ดีครับผม ไป โอเคครับ มา มา โอเค มาเลย mission complete ครับผม อ่า เจ้าเอเลี่ยนน้อยๆนั่น อ่ะ เดี๋ยวจบด่านนี้ผมไปสุ่มตู้ด้วยละกันนะครับ โอเค รถไฟไปครับ ฟาร์มตังหน่อยเร็ว เยี่ยมยอดแต่ไม่ค่อยได้ตังค์เลยฮะเจ้าตัวบ้านนั้น ปล่อยใครดีอ่ะ อืม อ่ะ เอาเป็นเจ้าไซเบอร์แคทละกันนะครับ ไปซุ่มยิงไหมครับ ว่ายน้ำไหมครับ โอเค รู้สึกว่าเล่นได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้งครับ ไอ้เจ้าบ้านั่นมันเป็นหมูหรือเปล่านะ เหมือนหมูเลย พุ่งมาชนหน่อยสิ สวยครับผม ไปว่ายน้ำไปครับ ค่อยๆทำ damage ไป ช้าๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบครับผม เนี่ยยังไงก็ต้องรอเจ้าพวกที่เหลือมันออกมาอยู่แล้วครับ ไม่สามารถรีบเคลียร์ได้ครับผม มันตายยากเกินไปอะเลือดมันเยอะ โอเค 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 ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป รถมัน รถไฟสวยครับ ชนโดนอะไรแล้วนั่นน่ะแคนๆไหมครับ ว่ายน้ำไหมครับผม นั่นแหละ ค่อยๆ slow มันครับ ไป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 อ่า ต้องปล่อยดึงๆไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่มีตัวกันเจ้าปูเสฉวนนะครับ โอเค อยากจะปล่อยคอสโมจังเลย ห้าพันแปดเองนะ ไม่ ไม่มีตังค์เลย เอาผลักมันไปผลักมันไปผลักมันไป รถไฟไปครับ ชนหน่อย สวย ตายไหม ไม่ตายแฮะ เฮ้ย ตายยากจังอะเองอะ โอเคครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับ บึ้มมันน้อง สวย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ แต่อยากปล่อยคอสโมมากเลยตอนนี้ โอเค เมื่อกี้เหมือนได้คอสโม โอเคครับ คอสโมไปครับผม คอสโมระยะไกลขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ ไปรถไฟไปชนครับ อืม ซัดเลยคอสโมซัดเลยน้อง เออไม่โดนใครเลยแฮะอ่ะเจ้าเต่าไปครับกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย กันไม่ไหวแฮะตายเลยอะไม่ไหวแล้วเนี่ย คอสโมช้าเกินน้องช้าเกินน้องช้าไปแล้วช้าเกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะตายเนี่ยเฮ้ย บึ้มมันคอสโมบึ้มบึ้มบึ้มช้าจังอะ ช้าจังอะบึ้ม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 อือหือไม่โดนแน่เลย ทำไมยิงไม่โดนเจ้าเจ้าตัวส้มๆนั่นน่ะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผมไปว่ายน้ำไปครับ โอเค ค่อยๆยื้อไว้ครับค่อยๆยื้อครับจนกว่าจะชนะครับผม ยื้อได้ไหม ยื้อได้ไหมชนสวย อ่าเจ้าเต่าไปครับ มันจะไหวไหมเนี่ยโอเคโอเคโอเคโดนอยู่เวลาไปดิโดนอยู่เวลาไปดิ คอสโมนายตีบ่อยๆหน่อยดีเพื่อนฮัลโหล ขอบ่อยๆอ่ะน้องถ้านายตีไม่บ่อยแล้วจะแพ้นะเนี่ยเฮ้ย โอเคโอเคโอเคชาร์จอีกชาร์จอีก อย่างเท่เลยคอสโมเนี่ยเท่จัดเลยชนสวยครับผมชนโดนไหมเนี่ยเฮ้ย บึ้มมันบึ้มมันบึ้มมัน เออโดนอยู่เวลาไปดิโดนอยู่เวลาไปดิ เฮ้ยเฮ้ยจะไม่ไหวเอานะเนี่ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ทำอะไรสักอย่างเดียว ไม่อยากยิงปืนใหญ่ไปเลยอะเดี๋ยวมันกระเด็นแล้วคอสโมผมกระเถิบเข้าไปใกล้ๆโอเคครับผู้ชมสวัสดีครับผมก็เขาทำอะไรไปน้องช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงบึ้มมันคอสโมสวยครับโอเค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  มาตอนนี้มีซุ่มยิงสองตัวแล้วครับก็น่าจะค่อยๆผลักมันได้อยู่ครับ อ่ะอย่างน้อยมันก็ ไม่เข้ามาใกล้เกินไปครับ ไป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  โอเคครับประมาณนี้ครับแต่มันค่อนข้างนานครับ การเล่นอย่างเงี้ยของผมอะ นั่นแหละคอสโมชาร์จชาร์จชาร์จน้องน้องเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก จะไหวไหมเนี่ยเอ้ยไม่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 ใช่จะไหวไหมมันไหวอยู่แล้วครับแต่เมื่อไหร่จะชนะเนี่ยอาคอสโมไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผมรถไฟไปครับ ชนสวยครับแขนแขนไว้เพิ่มครับ มา รอเวลาอย่างเดียวครับด่านนี้ เร็วเร็วอยากชนะแล้ว <laughs> ถ้าดันไปถึงบ้านได้น่าจะ โดนรัวๆครับเจ้าบอสนั่นนะน่าจะโดนคอสโมผมรัวๆครับ โอเคครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับเออดีมาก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  รถไฟไปครับผม อือหือรถไฟไม่ได้ชนเลย แย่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 โอเคครับโอเคครับคอสโม อ๋อกระเด็นอีกละ คอสโมตีไม่โดน <laughs> โอ้ยโอเคโอเคโอเคใกล้ถึงบ้านละใกล้ถึงบ้านละ บึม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 สวยครับสวยครับเจ้าเต่าไปครับผม ไปจัดไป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 ขวางครับไปขวางครับอืมลิ้นเริ่มพันอีกละ อ่ะเจ้าซุ่มยิงไปเพิ่มครับ โอเคใกล้ถึงบ้านละน่าจะชิวๆครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ตามมันคอสโมวุบสวยครับผม ค่อยๆไปครับเออให้ค่อยๆให้คอสโมขยับไปทีละนิดทีละนิดครับผม โทษมันรถไฟเยี่ยมมาก โอเค ประมาณนี้น่าจะโอเคจริงๆละ แล้วก็รอจบอย่างเดียวครับ มีอะไรมากครับผม จนกว่าคอสโมจะฆ่ามาได้เนาะ เออ โดนอยู่เวลาไปดิ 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 โดนซ้ำอีกรอบหนึ่ง สวยครับผม เยี่ยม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  อ่ะ น่าจะชิวๆ โอเคครับกระเด็นละ อ่า ไปครับ เจ้าไซเบอร์แคทไปเพิ่มครับ เมื่อไหร่จะตายเนี่ย เฮ้ย นานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค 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 ผลักมัน สวยครับ สวยครับ เจ้าว่านั้นทำอะไรไม่ได้ละ เรียบร้อย เรียบร้อย โดนคอสโมหยุดเวลารัวๆครับผม แล้วก็โดนผลักรัวๆครับ เรียบร้อย เป็นใบไปดิ เป็นใบไปดิ ปัญหาคือเจ้ารถถังนะครับ หยุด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 สิ เยี่ยมเยี่ยมโดนผลัก หยุดหยุดหยุด เอ๊ะ <laughs> ไม่ได้เล่น อ่า กลับไปที่เดิม เออโอเค กระเด็นอีกหนึ่งรอบครับ ใกล้ตายแล้วแหละ ใกล้ตายแล้วแหละ ไปไปไปทุกคน โอเค เจ้ารถถังนั้นไปละ อ่าวางอาวุธเลยครับ วางอาวุธเลยครับ เคลียร์ฟรีๆเคลียร์ฟรีๆอะไรอะเคลียร์ชิวๆดิ พัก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 เยี่ยมยอดครับ เยี่ยมยอดอะหยุดสิหยุดสิพักพักพักเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพัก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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่าเรียบร้อยครับคอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผม จบบ้านละชิวๆครับ ไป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 ปล่อยใครได้ปล่อยให้หมดเลยครับ อ่า ผมเอาเจ้าว่ายน้ำมาทำไมเนี่ย สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ครับ อ่ะ จบแล้วครับ เรียบร้อยครับ เคลียร์ละ ได้หนึ่งตัวอะไรครับผม แล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ของเจ้า Metal Slug ดีกว่าครับ โอเคครับผมลืมไป เวลาเราเคลียร์ของเว้น Metal Slug เราจะได้ของรางวัลมาด้วยนะ เคลียร์สามสิบ สามสิบก็แย่ครับ ยี่สิบครั้งครับ เราก็จะได้ตั๋วมาสามใบเนาะ รับมาเลยละกันครับ อ่ะ แล้วก็ไปเปิดกาชากันเลยดีกว่าครับผม ตู้ของ Metal Slug ครับ อ่ะ หนึ่งตัวแรครับผม ไหนดูซิ ขอตัวใหม่ก็พอครับ ไม่ต้องให้ Uber ก็ได้ อ่า เก็บไว้ก่อนครับ โอเคครับ มา มาเลย หนึ่งพันห้าร้อยครับ ขอตัวใหม่ๆครับผม มาครับ ยังไงก็ได้ Uber แรงอยู่แล้วครับ มาเลย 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 โอเค ไม่อยากได้ อ่า อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ ไม่เอา เฮ้ย จะไม่ออกตัวใหม่เลยเหรอเฮ้ย เออเออเออโอเค โอเค โอเค เจ้านี่ก็ดีครับผม ถือว่าเอามาปลดล็อกแรงแมวด้วย อ่า เก่าอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เออ ซาลอนก็ดีครับ โอเคครับ เจ้า Uber ตัวนี้ ดีไหมนะ ไม่รู้อ่ะ เอ่อ ไปต่อครับ อ่ะหมดแล้วเหรอ โอเคครับ สรุปก็ได้แค่นี้เนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ